รายงานข่าวได้แจ้งครับว่าท่านอนงเดชเพชรไกรสอนรองผู้อำนวยการบริษัทรถไฟลาวจีนจำกัด เปิดเผยต่อสื่อมวลชนลาวจีนครับที่นครหลวงพระบางสปป.ลาว ระบุครับว่าบริษัทได้จัดซื้อขบวนรถไฟ EMU ขบวนใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งขบวน ซึ่งจะออกจากสถานีรถไฟนครคุนหมิงมณฑลยูนานที่ประเทศจีนและจะถึงลาว เพื่อช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งรถไฟลาวจีน รองรับความต้องการของนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมการเป็นประธานอาเซียนสปป.ลาวในปี 2567 โดยจุดเด่นของรถไฟ EMU ขบวนใหม่ครับก็คือที่นั่งชั้นธุรกิจมีชาร์จโทรศัพท์แบตเตอรี่ไร้สายครับหรือ Wireless Charge และระบบการปรับเบาะที่นั่งแบบสัมผัส ทั้งนี้ครับตั้งแต่เปิดให้บริการรถไฟลาวจีนอย่างเป็นทางการถึงวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา พบครับว่ามีการขนส่งผู้โดยสารทั้งหมด 3,197,600 คน เฉลี่ยวันละ 4,889 คน โดยพบว่ามีผู้โดยสารสูงสุดวันละ 10,197 คน ส่วนการขนส่งสินค้าพบครับว่ามีการส่งออกสินค้าไปยังประเทศจีน 5,381,900 ตัน เฉลี่ย 8,229 ตันต่อวัน โดยพบครับว่ามีปริมาณการขนส่งสินค้าสูงสุดอยู่ที่ 15,250 ตันต่อวัน แบ่งออกเป็นสินค้าที่ส่งจากประเทศจีนไปสปป.ลาวจำนวน 344,700 ตัน และสินค้าที่ส่งออกจากสปป.ลาวไปจีนมีจำนวน 2,752,200 ตัน ปัจจุบันบริษัทรถไฟลาวจีนให้บริการรถไฟรวม 5 ขบวนต่อวัน โดยมีรถไฟ EMU จำนวน 4 ขบวน และอีก 1 ขบวนเป็นรถไฟธรรมดา ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก MGR ออนไลน์